สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับคุณยายทอง
สวัสดีจ้า มิมิซี่จ้า
มิส
สิปอกหน่อไม้จ้า หามาเอาหันค่ะ
ครับหามาวังหันครับผมพี่น้องนี่คุณยายเพิ่นนั่งปอกแล้วครับ
อ่า
นี่บ้าบอยกับที่มานั่งปอกซอยคุณยายก่อนครับบัดนี้เพิ่งเฮ็ดเวียกแล้วครับผมพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ย
หน่อไม้ขึ้นแห้ง
เอาบ้องครับเอาบ้องเอาบ้อง นะครับมาเบิ่งหน่อไม้ มาปอกหน่อไม้ซอยบ้าบอยกับคุณยายทองนี่นะครับพี่น้องครับผม
บ้อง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 เอ้ยมันขึ้นสูงค่ะเนาะ
ปอกหน่อไม้ซอยนี้นะครับ
หน่อไม้ซอย ทีละ หน่อไม้นี่เพิ่นว่าจะลูกเพิ่นเอาหน่อไม้ เพิ่นเขาจะไปหาเขาทำอะไรแท้
เจ้าได้บักหลาย
แล้วเร็วเขาไปแต่เสาเถอะ เสามันก็เสาคือว่าน่ะเนาะ อีจอยหาหน่อไม้นอบ่ห้องเข้าขนาม
บอกว่าเป็นน้ำกัน
บ่
ทาง
มันหวานสิไป
เอาเราไปอีกแล้วเราไปอีก
อืม
เราไปอีกรอบนึง
โค้งโค้งโค้งเราน้องแล้ว หน่อไม้นอ มันจะปุกติปีจังสีเข้าไป ใหญ่กว่านี้ก็มีสินะ น้ำมันบกเขาก็อยู่ มันกระโปงน้ำ
ครับบ้องเพื่อนนะครับ บ้องขาวๆนี่ครับผมพี่น้องพี่น้องมันอาจอาจจะแสงบ่ได้เด้อครับผมพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขาวอยู่ครับขาวจั๊วะเลยครับผมพี่น้อง
บอกมันก็มีแต่บอกมันแล้วมันขึ้นสูง
ได้น้ำบ้องเพื่อนอะไรครับหน่อไม้หนานี่ หน่อไม้ไฟไหม้ได้น้ำบ้องครับ
น้ำขอน
เหงื่อน้ำเหงื่อเพิ่นสิอยู่น้ำขอครับพี่น้อง ครับผมปอกแล้วครับโอเค แกะครับพี่น้อง ปอกซอยนี้ด้วยครับ เนี่ย เอาคอออกแล้วเพิ่นกะสิย่างขาวๆแบบนี้ครับผมพี่น้อง
เอามันเอาของอ่อนๆ
เข้ากับปาดเอาเอาเอาอ่อนๆครับ ได้กินย้อนคอเพิ่น
บ่แม่นมัน
ถ้ามันเป็นนอเนาะมันเป็นแหนงเพิ่น
เป็นแหนงหน่อไม้
ที่แก่ครับผมพี่น้อง
แต่อ่อนๆพูดล่ะ <laughs> เอาตัวที่หน่อยมาล่ะ
อาศัยขอ
บ่ตายดอกเนาะบ่ตายง่ายดอก ยังบ่ตีหน่อย
คนครับผม
รถสิบ่มาอีกบ่
บ่มา
บ่มาแม่นบ่ รถม่วนส่งอันนี้ไหม
รถ พี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำครับ มาเล่นน้ำที่ห้อดินครับ ครับผมพี่น้องหน่อไม้ หน่อใหญ่ๆเออโอ้ยหน่อไม้ หน่อไม้กัดมือ
สิหาดอกแม่ จ้า
สวัสดีค่ะ
ถ้าว่าแม่นอีหน่อยตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอาจารย์
มามาสวยเถอะจ้า
ว้ายนางเอกหนูคนไปอันนั้น ไปสายอยู่เราเสื้อโก่ง ทาตัดแม่
โอ้ เพิ่นรวยจีล่ะ
เสื้อโขกมันเลยค่ะ
บ่รวยหรอกค่ะ <laughs> สิไปสิไปเฮ็ดสิหาเงินไปเฮ็ดอยู่
สิงัวเฮงบ่
อืมเสริมหัวเห็น เอาใส่ลงนี่โลดบ่คะ
โอ้ยอยู่จังสีแล้วมัวนะอาจารย์
แม่น
สวัสดีอยู่ทุ่งนาคือกันดันมามีเอ้ย้
โอ ย
คุณแม่ขาบ้านหนูก็อยู่ทุ่งนาได้ค่ะ
จ้าแล้วอากาศดีเนาะ
เป็นจะอยู่สิน
เอาอันนั้นอันนั้นแห้งนอใหญ่กว่านี้จักแรกนะ
อีแม่หนูซื้อสินไหมไหมดองสองเดือนก่อนสามเดือน
โอ้มางามแท้
สินมีขอได้มามีเดี๋ยว
โอ้สวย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 
อุ้ย
สาวหมอลำสวยคัก
โอ้ยบันดอนบ้านหนูก็ตำแต่สินซุ่มย่ายพิน
เออ
อ่า
ดีเนาะ
พอดีเลย
ลายงามพอ
บางโลกกรุงเทพก็ซื้อไปฝากเขาแก่สองผืนเขาอยู่นะ
ใหม่ตัวลูก
แหนงหน่อไม้ไฟใหม่ครับ
มันอยู่ติดห่วยบ่
อยู่ติดหวยติดเซ่พุ่นละ
แสดงว่าดินแถวนี่ซุ่มเสือได้นี่เนาะ
ครับ
บ้านนี่
อุดมสมบูรณ์
บ้านหนูละแห้งแห้ง
มันก็แห้งคือกันนี่ล่ะ
เบิ่งได้ครับบัดทีนี้สิพาเฮ็ด กินข้าวมาแล้วบ่ครับ
กินปั่นกินมาละค่ะอีแม่นี่ขนมเด้อค่ะนี่เด้อ
จ้าขอบ
ขนมนี่เด้อกับ ขนม
โอ้ยมาได้เทียนอันนี้แท้ มาได้เทียนงามแท้นี่
ภาคหลายเนาะจะเป็นยาว
บ้านเดียวกันบ่
โอ้ยนี่ละดีอย่าไปตีเพิ่นนะครับ
เออแม่นแล้ว
น้อย
ถึกแล้วถึกแล้ว
บ้านเดียวกันบ่เพิ่นน่ะ
เป็นจังได๋วิธีใส่
แม่นอันอาหนู
เป็นตะเมื่อยแท้
อา
พี่น้อง
ลูกพี่ลูกน้องกันน่ะลูก
บ่
เราเป็นลูกอ่า เอื้อยเอื้อยของย่านะค่ะ
บ่
เอื้อยของทั้งปู่ทั้งย่า
อืม
แล้วก็ต้องเอิ้นเลาอาเนาะ
เออแม่
เพิ่นไปเข้าห้องน้ำเจ้าของเพิ่นนอนอยู่นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
มวบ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 
ของนอนอยู่หันห้องมุม
จับไป
เจ้าของมานอนอยู่ด้วย
ไหลมันออกมา
ไล่มันออกมามันก็มาดอกมันบ่กัดดอก
หมู
เอิ้นมันแน่ไอ้
ซื้อหมูบ่
คือหมวบ
ตะมบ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 
ลูกไอ้โบอะบ่ ลูกไอ้โบโบ
มวบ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 
ตะมกตะมกตะมก
เก็บเอาเนี่ย
มันห่อนไปเสน้ำเขามามันห่อนมาเลยไป
อืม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 
อัน
แกนเขาไปหาบนเย็น
ไหวบ่ว่าแล้ว แต่คนยังบ่มีหม้องสิอยู่
ไข่ได้เนาะมันลมมือนี่เนาะ
อืมอืมอืม
คู่มือโอ้ยหอนบ่มีบนสีอยู่
เบิ่งปอกหน่อไม้ไปนำโซกันไปนำครับพี่น้อง
เอานั่นแหละมันจะมวน
จังม่วน
นี่บ่
<laughs>
จังบ่เงียบครับผม
บ่แม่นบ่นี้ได้
บ่แม่นมุบมุบมุบ ไอ้เมฆอยู่ไส ไปในบ้านบ่
พากันไปในบ้าน
สิเข้าห้องน้ำบ่ครับ
เบิ่งบ่ยัง
บ่ออกมาเด้น่ะมัน
ไปเว
หูบ่ดีปานใด
ไปเอิญมัน
หูบ่ดี
มันเป็นหมาเออ
<laughs> เป็นมาเออไป เมฆบ่อยู่ ยัง สิเอาหยัง มอบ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 ตะมุบตะมอบ
ได้ยินบ่บ่นี่เพิ่นถาม หน่อย
ฮะ
ไข่บ่ได้
ไข่บ่งามบ่คะ
อู้เป็นปุ่มเต็มเลยทั้งสองหน่วย ไปขอไปซื้อไข่เพิ่นแหน่หน่วยหนึง ไข่บ่ได้
อืมอืมอืม
มันห่อนแห้งจ้ะ
ไข่บ่เกี่ยง
เป็นไข่บ่เกี่ยง
อู้ยทั้งสองเลย
อ่ากระตาเงินมาข้างหนึ่งกับกระตา
กินแม่หน่อย
อันฮะเอาเลยเอาเลย กระตาเงินกระตาทองวะ
อืม
อืม
โอ้ยสมัยแต่กี้เนาะ ถ้าอีพ่อก็ให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำ
โอ้
ก็ได้กระตา
ก็น่าเคร่งเครียดแท้
เราเล่นเกม
ก็น่าเคร่งเครียดแท้
ตั้งใจคือหยังเนี่ยดอกคันเขาเกมค่ะ แม่ก็เว้าอยู่กับเกมบัดนี้ แล้วเขาก็ฮ่าๆนะโอ้เขาบ่ได้เว้ากับกูตัวนี้วะ เว้าอยู่แต่กับเกมบัดนี้
กิโลละหกสิบบาท
กิโลละหกสิบบาท
ก็สิได้โลหนึ่งหน่อยเว้ย
กิโลละหกสิบบาท
ว่ามันหน่อยๆ อืม
อืม มันก็ได้สองโลแล้วตัวนี้
บ่ถึง
ถึงดิ
ก็สิประมาณโลนี่ล่ะ
เถิง
บ่เสียเฮานี่เฮาปอกหลายเทื่อแล้ว ประมาณโลกว่า
เออเอาโลกว่าก็โลกว่า
หมดนี่เลย เขาเจ้าสั่งอันไอ้เมฆก็เลยพากันไปหาครับ
โอ้มีมีผู้สั่งแล้ว
อ้าย แม่น
เราจะได้ทำบ่
นึกว่าบ่ทันมีผู้สั่งอยากได้แล้วเอามาแกง
อยากได้ซะบ่
แม่แกงก็ได้อยู่
ทุบ แกง บ่เอาหลายดอกส่ำแกงกินแลงเท่านั้น
อืม
จักถ้วยหน่อยหนึ่งแกงหลายมันบ่แซ่บ
เอาเฮ็ดกระด้างเอียงเฮ็ดเฮ็ดบดน่ะเฮ็ดบด
แบ่งเอาน้ำมันติ
เมื่อคืน
น่ะมาแกงใส่หน่อยเนาะแซ่บเนาะ
แบ่งเอาน้ำมันติ
อ่า เมื่อคืนแม่เสี่ยวเลาก็แกงอยู่แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้ที่แบบ
บอกมันแบ่งให้
เขาฝานไว้แล้ว
หน่อไม้ปลูกแล้วบ่
อืมเขาฝานไว้แล้วมันบ่แซ่บเราบ่มักแนว
บ่
อันนี้ไอ้โจเวลาเราต้มเรานี่นี่นอนนอนจังซี่เราต้มหมดเลยเด้
แม่นต้มเป็นหน่อแกงเลยค่ะ
นี่เราเราต้มหมดเลย แต่ว่าอันใหญ่ๆจังซี่เราทุบอยู่นี่
มันสิ
ทุบแม่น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 
นี่จังซี่ทุบอยู่ อันนี้เราต้มต้ม
บ่อยากขมกับต้มที่โดนๆเนาะ
เราต้มแบบนี้
แม่นต้มไปเลย
ต้มหมดเลย บัดนี้ยามแกงก็แกงหมดนอนแบบแบบนั้นล่ะเออซอสยำกรุบกรับกรุบกรับ
แซ่บใส่เห็ดแหน่บัดนี้อืม ใส่ผักกะแยงหลายๆบัดนี้
เว้ย พี่น้องอย่านำไล่เลยเด้อพี่น้อง
แต่ถ้าแกงแบบบ้านเฮานั่นแต่จะผักกะแยง
เออ
ทำไม
แต่ผักอีหยังแน่แล้วเพิ่นเอาใส่ เฮ็ดก็พ่อไปเฮ็ด
เก็บสั้นๆเท่านั้น
ฮะ
เฮ็ดก็ใส่พอเฮ็ด
เดี๋ยวหนูจะสิขึ้นไปถ่ายรูปให้ค่ะเดี๋ยว
ไม่บอกเพิ่นแล้วแม่นบ่อันไหนอันไหน
บ่บ่ทันได้ว่าจั่งใดนะคะอาจารย์บอกเพิ่นโลดหนูหนู
เอาเพิ่นคือสิฮู้ว่าจะเพิ่นบ่เตรียมอันนี้มา อันเป็นจังไดครับ อัน
เอ้า
คำหมายอ้อได้กับปากบ่
เออตัวสวย <laughs>
ให้มันได้ซะเด้อเเป็นหยังคือได้แต่สอยเป็นหยังคือเอาสอยก่อน
เพราะว่ามันได้ฝันอยู่ตัวนั้นบ่ ตัวนั้นท้องอยู่มันบ่ค่อยมีเวลาท้องเนาะครับ
ให้ได้ท่องครับ
ก็สุนอนที่กลางคืน
ให้ให้ตัวนี้ได้ซะก่อน
ก็คือกันจะได้เนาะ
หน่อย ให้ไหว้ครูนี่ให้ได้กับปากซะ
แม่น
ครับ
อืมถ้าไหว้ครูบ่ได้กับปาก มันสิบ่ได้ผ่านไปก่อนอื่นเด้ครับมันสิข้ามบ่ได้เด้
ถ้าหมอหมอลำซิ่งมันก็ต้องไหว้อยครูก่อนเดะ
ให้ได้ซะ
อันดับแรกแม่นบ่
เพราะว่าสิเอาหมอแคนสิเอาหมอแคนประจำมาให้เพิ่นน่ะนะ
แม่น แม่นค่ะต้องให้ได้ซะก่อน
ให้ได้ซะไหว้ครูนี่
ไหว้อยครูอย่างน้อย
อาจารย์สอน
คือจังมันบ่ยาวปานใดตัวละ
มันก็ต้องเป็นฐานแรกยกแรกเลย
ตัวประโยชน์กับผมบ่ได้ได้อยู่ครึ่งหนึง
เราบ่มีเวลาท่องเราเพิ่งจะไปมานี่ค่ะ
อืม
บ่ได้อยู่
อั่นกลางคืนมาก็นอกก็นอนนะคะ
อยากแต่ได้นอนเลยติ
แต่สิพยายามอยู่ดอกสิเค้นช่วยอยู่สิพยายามอยู่ค่ะ
มันมันขึ้นอยู่กับตัวเราดอกนะ
แม่น บ่เกินเดือนพฤษภาดอกสิขึ้น
ย่างไปไสก็ท่องไปนำย่างไป
ยืนเลยแม่นค่ะ
เพราะว่าหมอลำหมอลำ
ไสก็ท่องไปนำ
อย่างเดียวเลย
สิได้อันอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราเองเดะ
ข่อยข่อยเรียนข่อยเรียน
แม่นมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเดะ
ข่อยเรียนข่อยเรียนรำข่อยบ่ได้อยู่ซื่อ
มันบ่ได้เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นพร้อมที่สิดูแลเพิ่นเพิ่นพร้อม่สิป้อน
แม่น แม น
ข้อมูลอิหยังให้เราหลายๆอย่างอยู่
คิดเบิ่งเฮา
แม่น
แล้วเสมอ
เฮ็ดแนวกินเฮาก็จม
แม่นค่ะ
เฮาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปไสก็สร้างก็จมเขาก็ว่าพี่บ้า
อืม
<laughs> ไปหาน้ำอยู่ในวัดครูบาก็เลี้ยว <laughs> มันจมอีหยัง
แต่เราน่ะบ่มีเวลาที่เรียนตอนนั้นล่ะตั้งแต่เราอยู่นี่เราก็ยัง
ถ้าสิว่านั่ง สิว่านั่งจมมันก็จมบ่ได้เว้ย
เราบ่ค่อยได้ท่องเดะอันน้อยแต่ว่าเราเราจำเอา จำเวลาเราเราร้องเรารำนะ <laughs> เราเราสิจำใส่ใส่แล้วมันมันมันเคย เคยได้ยินดูๆแล้วบัดนี้มันก็เลยอันนี้
ได้ยิน สัมผัส
ข่อยก็แฮ่งเล่นหมอลำหมู่ค่ะ
หมอลำหมู่ติ
อันหมอหมอลำสมัยเก่าครับผมพี่น้องคุณยายทอง คุณยายทองเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะเอาจักก่อนเบิ่งเดี๋ยว
อาจารย์กรแม่ไหม
โอ้ยบ่บ่หลงเบิดละหลงเบิดอย่ามาถามสมัยเดียวนี่มันเท่าไหร่ล่ะ
ลงหมดจังได๋มื้อนั้นยังรำอยู่เว้ย
โอ้ยบ่บ่บ่
รำให้ลูก โอ
หลายมาลำเพิ่นตัว
้
ผู้เฒ่าลำมันบ่คือมีผู้เฒ่าลำ
เอามันกับรำแบบผู้เฒ่าแล้วเนาะ
ลำบ่เป็นลำบ่เป็น
ม่วนแบบผู้เฒ่า แม่นก็ม่วนอีกแบบเนาะ
หลงเบิดล่ะ หลงเบิดแล้วบ่อีหลีได้หลง
ม่วนคนละแบบ
ยามนอนคือจังเอออยู่
เบิ ด อันนี้เพิ่นขาดไปเนาะ ถ้ากันก็ไปลำนำบักหยดเท่านั้นล่ะเว้ย
<laughs> ยามนอนเพิ่นก็เอออยู่ผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นรำผู้อยู่ผู้เดียว เพิ่นไหล
อันนั้นไหลละเมอละเมอ
<laughs> ละเมอ เออเออเออรำอยู่ผู้เดียวเล่นลูกคออยู่ผู้เดียวพี่น้อง
มุดออกมาเบิ่งตัวนี้
ข่อยไปเลี้ยงควายอัน
มันจังสิจื่อใส่สมอง หนูผู้หนึ่งนี่แม่นได้ก่อนไปแล้วถ้าหนูบ่จดเป็นลายมือเจ้าของบ่จื่อได้แหมบ่เข้าบ่ขึ้นสมองเลยบ่อันนี้เลยต้อง
เออ
จังซั่นจังซั่นเพียงเฮาสิจดใส่สมุดไปบ่เฮาจำบ่ได้เด้หน่อย
ต้องมาลอกเป็นลายมือ แม่น
ทางคนมันก็เฮ็ดได้อยู่นั่นละ
แม่น
เฮาสิจดใส่สมุดไปจังซั่นเฮาเฮาลืม
ยามยามมันลืมเราก็เอามาเบิ่ง
อืม
เออ
แม่นค่ะ
บางเที่ยเฮาก็
คอใดมัน
ลายมือ
บางเที่ยเฮาเฮา
ขัดของ
เฮาบ่ได้จดมันล่ำก็บ่หมด
บ่ต้องถือหนังสือกระจดใส่มือนี่บทนั่นบทนี่นั่นนะค่อย
อืม
ค่อยค่อย ไปใช้ข่อยก็บ่ลืมที่อยู่หลังข่อยข่อยก็ห้องจนว่าผีมันมันมันว่าให้ข่อย
แม่นคุมื้อนี้ก็ยังใช้ได้คือเก่าค่ะแม่นหมายถึงว่า
ฟังฟังฟังพี่น้อง
อันอันอันฮัดลำใหม่ๆอันโคกน้องเท่านั่น
อืม
ไปเลี้ยงควายแล้วก็ นอนอยู่หลังควายล่ำล่ำแห้งไรยังมาแรกมาผีมันมาทวงเฮ้อโอ้ยหาหูมันว่า
อืม
ผีมาทวงว่างใด
หนวกหูมันว่า
ผีทวงอีหลีนี่
ผีลีนแล้วผีอันอันโคกน้องเท่าน่ะ มันหนวกหูมัน
แม่นแตะกี้ผีหลายเนาะตอนนั้นเนาะอยู่หม้องโคกนั่น
เออ
หนวกหู
หนวกหูมันว่า มันมาเฮ็ดอีหยังหมู่ให้ข่อยเขาเจ้าเอาหมอทำมาเฮ็ดอยู่
อืม
มันมาอันนั้นเจ้าบ่
มันว่ามันหนวกหูมันว่า
อืม
หมูข่อยไป
มันมาซูนเจ้าบ่บัดนี้
ฮะ
มาซูนเจ้าบ่บัดนี้
มาชูนข่อยนี่แล้วจังว่าได้ได้หูนั่น
ได้เอาหมอธรรมมานี่บ่
อืม
เอามาตัวเพิ่นอันอันนั้นมา
อ๋อเพิ่นเอาหมอธรรมมาแล้วนี่ก็เลยออกปากบ่
เออ
อืม
หนวกหูเพิ่นว่า
เขาก็เลยว่า หนวกหูในในในหมอธรรมในอันนั้นเจ้านะ
เออ อยู่น้ำปลาน้ำดุงมันก็หนวกหูมันข่อยห้องแห้งจะได้บ่นลำคอยเลย ห้องแห้งอีหลี
เอาจนสุดเสียงพู้นแหล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ย คันทานเที่ยงบ่อยู่เด้
ฮ้องตะโกนแม่นตะโกนฮ้องแบบ หาเสียงเจ้าของ
หมอลำหมอลำหมอลำขี่คังสมัยเก่าครับผมคุณยายทอง
ลำเพิด
หมอลำเพิ่นครับเพิ่นเป็นลำเพิ่น เพิ่นเป็นหมอลำเพิ่นแบบสมัยใต้ใต้ตะกี้สมัยหยังก็แม่ใต้หยังก็ ใต้ขี่กระบองบ่
ไต่กระบองเดี๋ยว
ใต้กระบองลำย่างไปลำบ้านนั้นบ้านนี้ แม่นบ่
แม่น
<laughs> ย่างเอาพี่น้อง คิดเบิ่งเด้อครับผม
ก็ยังเอาตัวแบกกองแบกสิ่งแบกแค้นขวมน้ำขวมน้อยไปที่ใด บัด ไปคู่มือคู่มือมันหนวกหูหลายมันเราว่าอันนั้น ลำก็ลำผู้เดียวเท่าละข่อยกินหญ้าเฉยคนก็นอนตากแดดผาดหลังข่อยหันดื้ออีหลี ไม่ธรรมดา
เครื่องปลาแดกบ่
เรื่องประเดี๋ยวที่เจ็ด
ไปเด็กอยู่นะ
น่ะอยู่ในครัวนั่นล่ะ
อยู่น้ำมันอะไร
เพิ่นเห็นบักม่วงเพิ่นอยากกินบักม่วงบ่
มองไม่บ่ล่ะ
นี่ไหนบักม่วงอะสองหน่วยเอามามื้อเช้านี่ล่ะบ่ทันเหี่ยวดอก ครับผมพี่น้อง
เอาหน่วยสุกขึ้นมา
สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณที่พี่น้องอยากเบิ่งบ่าวบอยกับคุณยายทองนะครับปอกหน่อไม้ครับผมพี่น้องยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินที่แดนดินที่อีสานแล้วก็พี่ฮอดินที่อีสานสามีอีสานพะเลาะนี่ด้วยครับ
สวัสดีจ้า เอฟ ซี
เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับบ๊ายบาย